เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของใต้ถุนบ้านตอนประมาณ ตอนนี้น่าจะประมาณหกโมงครึ่งตอนเช้าแล้ว นะคะ ใต้ถุนบ้านเราก็จะเป็นพื้นที่ที่เอาไว้นั่งจิบกาแฟตอนเช้าหรือช่วงบ่ายๆนะคะ เพราะว่า ฝั่งนี้ก็คือฝั่งนี้ จะเป็นทิศตะวันออก ส่วนด้านข้างบ้านอีกมุมหนึ่งคือทิศตะวันตก ช่วงบ่ายนะคะ ถ้าเราไม่ได้อยากอยู่ในห้องแอร์ หรือในตัวบ้านเราก็สามารถมานั่งชิลๆตรงนี้ได้ จะรับลมเย็นมาก เพราะว่าเขาจะได้เงาจากตัวอาคารบ้านนะคะ ซึ่งจัดทำตรงโต๊ะไม้ตรงนี้ไปให้ โต๊ะไม้แล้วก็เก้าอี้เป็นไม้เนื้อจริงนะคะ เป็นไม้เนื้อแข็งนะ ไม่ได้เป็นไม้ประยุกต์หรือว่าวัสดุแทนไม้นะคะ เป็นไม้เนื้อแข็ง ของเราเองนะคะแบบนี้ ก็ใช้ เชฟของเขาตามธรรมชาติเลยไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะคะ แบบนี้ ด้านข้างเราก็มีพัดลมไว้ตัวหนึ่ง ceiling fan ไว้บริการ นะคะ ด้านบนก็จะเป็นฝ้าที่เป็น แผ่นปูนสำเร็จแล้วก็ไม่แต่งลายเลยนะคะให้ความ